สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องบดละเอียดกันค่ะ เครื่องบดละเอียดใช้สำหรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ผงหยาบให้เป็นผงละเอียด ด้านข้างตัวเครื่องมีสวิตช์เปิดปิดสำหรับควบคุมการทำงาน และมีใบมีดสำหรับบดวัตถุดิบให้มีความละเอียดเพิ่มมากขึ้น โดยขั้นตอนแรก เทกากผงที่ต้องการบดลงไป จากนั้นปิดฝาให้สนิทและเปิดสวิตช์เพื่อเดินเครื่อง เมื่อเครื่องทำงานใบมีดด้านในจะบดวัตถุดิบเพื่อให้ได้ผงละเอียด นี่คือวัตถุดิบที่ได้หลังจากการบดและมีความละเอียดมากขึ้น หากสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ตามข้างต้นนี้ค่ะ